บทนมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ สาธุ โกสัมพิยังอวิทูเร เวภาระปัปพะเต กะกุสันโธโกนาคมโน กัสสโปโคตโมปาทะเจติยัง ชินะธาตุจถะเปตวา อหังวันทามิทูระโต สาธุ สาธุ ข้าพเจ้าขอวันทานมัสการเจดีย์คือรอยพระพุทธบาทและพระชินธาตุเจ้าทั้งหลายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าพระกกุสันโธโกนาคมโน กัสสโปและพระสิทธัตถะโคตโมที่ประดิษฐานตั้งไว้ณภูเขาเวภารบรรพตนี้ตลอดกาลนานเทอญ